มาต่อกันที่ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการกันบ้างครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าช่วง ตั้งแต่ต้นปีใหม่มาตั้งแต่มีการเปิดปีใหม่ผมเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยน่าจะมีการกลับมาในรูปแบบของการเรียนออนไซต์แล้วแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เราได้มีการรายงานนั่นก็คือการพบเจอนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหรือความไม่พร้อมในรูปแบบของการเรียนที่มันไม่สอดคล้องต่อสภาพทางครอบครัวแน่นอนครับเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยทำให้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยออกมาเล็งเห็นและแสดงความเป็นห่วงนะพร้อมกับมีการทำโครงการครับที่จะนำพาน้องๆหนูๆเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนโดยทางด้านของนางสาวตรีนุชครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการกล่าวออกมาครับว่ากระทรวงศึกษาธิการเองได้ดำเนินโครงการนะที่ชื่อว่าพาน้องกลับมาเรียนโดยเป็นการร่วมมือครับกับสำนักงานสังกัดไม่ว่าจะเป็นของสธ.ร่วมกับพันธมิตรกว่า สิบเอ็ด หน่วยงาน รวมถึงเป็นการร่วมมือกันครั้งใหญ่ และเป็นครั้งแรกที่จะมีการบูรณาการร่วมกันเพื่อให้ทราบถึงจำนวนเด็กๆในปัจจุบันที่หลุดออกจากระบบการศึกษาจะมีการลงนะครับติดตามถึงบ้านเลยเพื่อตามน้องๆหนูๆกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งจากข้อมูลสถิตินะครับจำนวนนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาแค่ปีที่แล้วนะคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สามารถแบ่งนะตามสังกัดต่างๆได้ดังนี้สังกัดแรกเลยคือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.มีนักเรียนที่หลุดออกจากการศึกษาเนี่ยถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสาม คน ข้อมูลตัวนี้ถือว่าเยอะนะคุณผู้ชมนะ อันนี้แค่สำหรับหน่วยงานเดียวหน่วยงานที่สองคือสังกัดสำนักงานปลัดสธ.เนี่ยมีจำนวนนักเรียนถึง ห้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสอง คนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีนักเรียนเนี่ยหลุดออกจากระบบเนี่ยถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนอกจากนี้ยังมีในส่วนของผู้พิการในในวัยเรียนสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาถึง ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม คนด้วยกันรวมทั้งหมดเนี่ยจากสี่หน่วยงานเบื้องต้นนะมากถึง สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนด้วยกันหลังจากที่ดำเนินการเชิงรุกเนี่ยตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมมือกับพันธมิตรเนี่ยทั้งสิบเอ็ดหน่วยงานสามารถติดตามนักเรียนกลับมาเรียนได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คนด้วยกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังคงมีเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า รายทั้งนี้ครับทางด้านของสธ.เนี่ยยังได้มีการพัฒนาเรื่องของเครื่องมือติดตามนักเรียนเหล่านี้เนี่ยด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่าตามน้องกลับมาเรียนเพื่อให้เกิดการทำงานที่สะดวกรวดเร็วและสามารถเก็บเป็นฐานข้อมูลของปัญหาที่เกิดกับแต่ละครอบครัวได้อย่างละเอียด และจะเป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือนะอย่างตรงจุดทุกกรณีทุกเคสต่อไปเบื้องต้นครับจะให้โรงเรียนเนี่ยที่อยู่ในต้นสังกัดเนี่ยติดตามนักเรียนจากนั้นเนี่ยทางด้านของสธเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนหากโรงเรียนติดตามไม่ได้ก็จะมีการประสานงานกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆเนี่ยให้ช่วยเหลือต่อไปถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยเพราะว่า ตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยมีเด็กหลายคนที่มีความจำเป็นต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันด้วยหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยปัญหาทางครอบครัวหรือแม้กระทั่งความไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆเราต้องยอมรับตามตรงว่าถึงแม้ว่าณปัจจุบันเราจะอยู่ในยุค สี่จี ห้าจี ทุกๆบ้านจะมีสมาร์ทโฟนจะมีระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆมีอินเทอร์เน็ตแต่ยังคงมีน้องๆหนูๆหลายต่อหลายคน ที่ยังขาดความพร้อมในเรื่องนี้นะอ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับโครงการดีๆนี้